ร่วมงานค่ะ ยี่สิบ ปี SiamParagon เป็นยังไงบ้างคะ
ยิ่งใหญ่ดีครับผมยิ่งใหญ่ดี
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ จริง ๆ ก็พวกเราทั้งสองคนก็ผูกพันกับสยามพารากอนมา
ถูกต้องถูกต้อง
นานอยู่พอสมควรมาอีเวนต์บ่อยมากครับผมก็ดีใจที่มาถึงวันนี้ครับผมครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ
วันนี้เรามีโชว์มีอะไรด้วยใช่ไหมคะ งาน มาทำอะไรกันบ้าง ความพิเศษนั้น
ก็ก็มาร่วมงานครับผม ยี่สิบ ครบรอบ ยี่สิบ ปีสยามพารากอนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงลานบาร์พารากอนก็จะมีอีกงานหนึ่งครับ
มีมาร้องเพลงครับร้องเพลงให้ให้ให้ทุกคนฟังครับผมก็หวังหวังว่าทุกคนจะชอบครับผม
อ่า
You spoil ว่าเราจะร้องเพลงอ่ะ
เออ
โอ้
เราจะร้องเพลง
โห หรือว่าจะเต้น
เอาละนี่คือ
หรือว่า
นี่คือทุกคนรอตั้งตารอตั้งตารอเลย
ตั้งแต่รอผมก็รอดูไมกี้เต้นเหมือนกันครับ
ตารอ อ่าไม่ไม่กี้จะสัก step หน่อยไหมคะ
ซ้อมมาแล้วเมื่อกี้
ซ้อมมาหนักครับ รอดูบนเวทีได้ไหม
อ่างั้นเดี๋ยวเราอวยพร SiamParagon สักหน่อยดีกว่า
ครับผมก็ Happy Anniversary นะครับผมครบรอบ ยี่สิบ ปีสยามพารากอนนะครับ ก็ขอให้สยามพารากอนอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในห้างชั้นนำของประเทศไทยต่อไปอีกนานๆเลยครับ
อีกหลายหลายปีครับผมแล้วก็ ขอให้เป็น phenomenon อย่างที่เป็นตอนนี้ไปไปเรื่อยๆหลายหลายปีเลยครับผม
อ่ะใกล้สิ้นปีแล้วค่ะสองคนมีแผนแบบว่าไปเที่ยวหรืออะไรยังไงกันไหมเอ่ย
ใกล้สิ้นปี
จริงๆเรามีแผนไปเที่ยวด้วยกันนะ
ด้วยกันด้วย
แต่แผนนั้นล่มไปแล้ว
อ้าว
อ๋อครับพอดีมันเหมือนใครโดนเทครับไม่แน่ใจ
ถึงขั้นหันหลังให้ถึงขั้นหันหลังให้ยังไงคะทริปนั้น
เออ
ใช่ครับก็ตอนแรกมี
ไม่เป็นไรมันก็คือ postpone เนาะ postpone ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่า
ครับผม
postpone ไป
อนาคตอนาคต
เพราะว่า you know บางคนก็แบบคิวยากอะไรแบบนี้แบบกว่า
เอ อ
แหม
จะแบบกว่าจะไปกว่าจะว่างกว่าจะอะไรแบบนี้
แหม
ปีนี้ไม่มีปีหน้าก็ได้ใช่ไหม
เนาะ ใช่ครับผม
อ่าฮะ
ตั้งตั้งใจจะไปไหนกัน
ใช่ไหม
ปีหน้าก็ได
โอเค
้
ตั้งตั้งใจไปที่ไหนกันไปไหน
โอ้จริงๆก็ก็มีมีแฟนไปต่างประเทศครับผมแต่ว่ายังยังไม่รู้ว่าที่ไหนเนาะแต่แต่จริงๆที่ที่ที่เล็งไว้ก็คือเมืองหนาวๆครับแต่ตอนนี้คือที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วก็ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับผมเราอยู่ที่นี่
ที่ไทยก็หนาวแล้ว ใช่ครับ
ที่ทริปล่มนี่เพราะว่าจะ เก็บอากาศหนาวที่เมืองไทย
เออเสพที่เมืองไทยก็ได้แล้ว
เออถูกต้องเออ
ประเทศไทยอากาศดีแล้วก็เลยแบบว่า
ก็เลยอ๋อ
แล้ว
ใช่ครับ
แต่แต่แต่ตอนที่อยู่เทไอมันยังไม่ได้หนาวขนาดนี้
อ่ะ
ไอไม่ได้เทอยู่นะ ไอแค่บอกว่าแบบ enjoy นะ
Yeah enjoy นะ
ไม่ได้งอนใช่ไหมคะโดนเททริปคือโดนเลื่อนทริปไม่ได้งอนกันใช่ไหม
ไม่ไม่งอนครับไม่งอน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 ครับก็ก็เข้าใจว่า you know แบบคิวยากแบบนี้ก็ก็ดีแล้วฮะ
หมายถึงว่าคือแค่เทเฉยๆแสดงว่าเทกันไปอยู่
ทริปเนี่ย แค่เลื่อนแค่เลื่อน
เอาไม่ไม่ผมไม่ไปแล้วครับ
ออก
อ๋อไม่
ผมไม่ไป
ไปเลยไม่ไป
ไปเหมือนกัน
ใช่
เลย
เออ
ใช่ไม่ไป เอ่อปีหน้าปีหน้าใครใครจะไปรู้ครับใครจะไปรู้
เออ
อ่าอ่าฮะ
ครับผม
ฝากงานช่อง
เห็นบอกว่างานเยอะขนาดนี้จนไม่มีคิวเลยค่ะมีอะไรกันบ้าง
โอ้โห
อ๋อไมกี้ยังไงสิ
ก็ เตรียมไว้เยอะอยู่เหมือนกันครับผม
ใช่
แต่ว่าอาจจะยังเป็น secret อยู่ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีมีอะไรที่พอ
Secret
spoil ได้ไหมคะแบบจะได้ตั้งตารอ
ผมพูดอะไรเยอะไม่ค่อยได้แต่ผมว่าปีหน้าเนี่ยสนุกครับ
เป็นเป็นแนวไหน
นั่น <laughs> พูดไม่ได้จริงๆครับพูดไม่ได้จริงๆอยากให้ติดตามครับผม
แนวไหนแนวไหนแบบ ไม่ได้เลย หรือแฟนๆจะได้ฟังเสียงไมกี้หรือเปล่า
ได้ฟังแน่นอนครับ
อ่า
อะไร
ผมว่า
อยู่ก็มีไม่ใช่เหรออยู่ก็พูดไปส
อ่าอะไรคะเร็ว
ิ
มีครับมีครับมีครับก็น่าจะ <laughs> น่าจะช่วงต้นของปีหน้าครับผมจะมีผลผลงานให้ทุกคนดูแล้วครับผมก็ฝากติดตามเราทั้งคู่นะครับในปีหน้า New Year New Project ใช่ไหมครับคุณไมกี้
ใช่ New Year New Work New Project
New Year New Work New Project
หรือว่าจะ Projects
Projects plural ก็หลาย project ครับไม่รู้เหมือนกัน
ว่าดูเหมือน S จะมาหลายตัวจะมี S หลายตัวเลย
ใครจะไปรู้ครับใครจะไปรู้เพราะว่าพวกผมยังไม่รู้เลยครับ
คือยังเห็นหน้ากัน โอ้ย
แต่แสดงว่ามีงานร่วมกันด้วย
ร่วมกันไหมอาจจะ
ก็ก็หวังว่าจะมี
อาจจะเป็น
<laughs> ถ้าถ้าถ้ามีได้ก็ก็อยากมี
อ่า ก็วันนี้ครับวันนี้มีงานร่วมกัน
วันนี้ใช่
โอ้โหมาไวกว่าที่คิด
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาไวกว่าที่คิด
เอาผมเมื่อกี้ที่ขอย้อนถามไปตอนที่ออกมาประกาศบอกว่าเอ่อสิ้นสุดสัญญานะครับ
อะไรนะครับ
สิ้นสุดสัญญา
อ๋อครับผม
เออครับผมตอนนั้นคือเราเราตัดสินใจยังไงกันบ้างครับ
ตัดสินใจหมายถึงว่า
เป็นการตัดสินใจเป็นการตัดสินใจ ยังไงคุยกับพี่เขาไประดับไหนอะไรยังไง
อ๋อก็จริงๆถ้าอย่างกับกับช่องสามเนี้ยผมผมก็ยังมีโปรเจกต์ต่อกับทางช่องอุ๊ยพูดไม่ได้อีกอื้อหือตายละคือก็ก็กับช่องก็ยังไม่ได้หมดสัญญาครับผมก็ก็ยังอยู่ในสังกัดช่องอยู่ครับผมส่วนอ่าผู้จัดการก็ผมได้สิ้นสุดสัญญากับผู้จัดการแล้วตอนนี้ผมออกมาดูแลตัวเองแล้วครับผมก็จริงๆเรื่องมันก็ผ่านมานานพอสมควรแล้วครับจบกันด้วยดีครับ
อืม เฮ้ย อืม อืม อืมวิธีการรับงานหรือวิธีการหางานมันจะมันยากขึ้นหรือเราเตรียมตัวรับมือยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้คือพี่ปีก็เป็นคนดูแลหมดเนาะ
ปีนี้ก็เป็นปีแห่งการเรียนรู้ของผมครับว่า
ว้าว
ผมก็เปิดบริษัทใหม่ด้วย
ซี อี โอ
แล้วก็ม
อ๋อี
ก็ก็
ซี อี โอ ไมกี้
อยู่อย่าแซวไอดี <laughs> ก็นั่นแหละครับก็เหมือนแบบเปิดบริษัทใหม่แล้วก็ต้องเรียนรู้อะไรเยอะเลยครับผมเรื่องการรับงานจริงๆก็รับผ่านบริษัทตัวเองแล้วครับผมตอนนี้ก็มีมีทีมคอยดูแลก็ขอบคุณทีมทีมเอ็มพรามมากๆบริษัทผมชื่อเอ็มพราม
อ๋อโทษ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 
เอ
ขอบคุณทีมมากนะครับ
้ย
เท่ว่ะ
ทีมน่ารักมากแล้วก็
M Prime
จริงๆต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็คอย support อยู่เสมอเลยครับ
เอ๊ะนะคะแต่ว่าเหมือนที่ผ่านมามีคลิปสัมภาษณ์ที่แฟนๆตัดกันมาว่าแบบว่าเราดูพูดถึงเรื่องแบบงานแล้วดูเศร้า
อ๋อ
เออ moment นั้นมันยังไงคะ
เออ
คือจริงๆนะที่ที่ผมพูดไปอะ อ่ะ
ไม่วันนั้นผมก็อยู่ <laughs> วันนั้นผมก็อยู่นะ
ใช่เขาก็อยู่เหมือนกันคือวันนั้นอะที่ผมพูดไปก็เป็นความจริงนะผมพูดไปว่าผมอยากจะทำงานใช่ไหมเห็นตัวเองว่าอยากจะกลับมาทำงานอยากมีละครอยากมีอะไร
เออ
เออ
แต่จริงๆในคลิปที่เขาตัดมาเป็นคลิปแค่ช่วงสั้นๆครับ
อ่า
คือถ้าได้ฟังถ้าได้ฟังคลิปทั้งหมดอะคำถามของคลิปนั้นคือเห็นตัวเองในปีหน้ายังไง
เป็นเลย อ่า
อ่า
ซึ่งผมอะ พูดไม่ได้ไงผม spoil ไม่ได้ก็อยากให้ทุกคนติดตามผมก็เลยบอกว่าเอออยากกลับเห็นตัวเองในมุมทำงานอีกครั้งหนึ่งในปีหน้า
เออเออ
ก็ เพราะด้วยความที่ผมพูดอะไรมากไม่ได้มันก็เลยฟังดูแบบเหมือนว่าผมแบบอยากกลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แฟนๆเขาเลยแบบว่าโป๊ะหรือว่าตอนณณ moment นั้นนะเอ๊ะหรือว่าน้อยใจว่าช่อง
เออดู เออดูเศร้า
ช่องเขาไม่ได้ป้อนงานให้เราอะไร
ดูอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้
อย่างนี้หรือ
เออ
น้อยใจครับ
เปล่า แต่จริงๆไม่ได้น้อยใจนะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับผมก็ยังอยู่กับช่องสามอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่มีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นเลยครับผมจริงๆก็
คือสีหน้าของการหลบ spoil อย่างเงี้ยเหรอคะ
มันคือสีหน้าของการหลบ spoil ถูกต้อง
คนที่อยากพูดแต่พูดไม่ได้อะไรแบบ
คือ
เออ
นี้นะ
คือเวลาผมอะผมเป็นคนที่ sensitive มากเวลาผมพูดถึงการทำงานแล้วตอนนั้นอะผมใหม่มาก
เออ
แล้วคำถามมาว่าอยากเห็นตัวเองยังไงคือผมอยากเห็นตัวเองในมุมจริงจังแบบนั้นอีกครั้ง
เออ
อ่
อืม
หนึ่ง ก็เอาจริงๆก็ห่างหายการทำงานแบบถ่ายละครมานานพอสมควรก็อยากจะ
า
อืม
กลับมาเห็นตัวเองในปีหน้าเป็นแบบนั้นบ้างครับ
นั่นแหละมันเลยยิ่งตอกย้ำว่าเอ๊ะหรือว่า เพราะว่าบอกห่างหายจากการถ่ายละครมานาน
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็พร้อมแล้วแล้วก็มีโปรเจกต์แล้วด้วย
พร้อมครับผมเตรียมเตรียมพร้อมมาแบบว่าพร้อมมอบความสุขให้กับทุกคนเลยครับ
จริงๆจะบอกว่าจริงๆแล้วปีหน้ามีงานแน่นๆเลยลบภาพที่พูดเลย
อันนี้ไม่แน่ใจว่าพยายามจี้หรือพยายามจะ ค้นความลับอะไรสักอย่างนึงให้ผม spoil
จริงไม่คือผมผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็เลยไม่ช่วย
เออ
ผมยังไม่บอกเทศเลยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่
แต่เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้
อยู่รู้แล้วเหรอ
ผมไม่รู้อะไรเลยครับพี่
ผมเก็บเงียบมากเลยครับ
เออเอาเอาชื่อเรื่องแบบเออไปเรื่อง
ชื่อเรื่องเลย
อ๋อครับ
ชื่อเรื่องต้องบอกว่าจะ
เอาเอาชื่อคนที่เล่นด้วยเอาชื่อคนที่เล่นด้วย
เอานิยายไปอ่านเลยไหม
จะถามจะถามชื่อบริษัทที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้เออมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับผม ชื่อบริษัทตอนนี้ก็ M Prime ครับ
เอ็มพาม
เออ
Prime ก็คือ P R I M E คือ
แปลว่า
เหมือน Prime Time อะ
นี่แล้ว M คือ
M คือชื่อผม
นี่แปลว่า
ก็เป็นผมในช่วง Prime Time
นี่
ครับผม
ลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้ง
โอ้ชอบเลย
ก็มีอะไรก็ติดต่อบริษัท M Prime ได้ครับ
เออ
<laughs> ซี
อันนี้มีสินสงสินแสไหนไป
อีโอ
เออมัน
ถามไทยมาบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่ไม่ได้อะไรขนาดเพิ่งเพิ่งเพิ่งมา ทำนี่แหละครับ
เออ เออ
M Prime
อ๋อแสดงว่าเริ่มเริ่มเดินสายเริ่มแบบหมายหมายถึงว่าแบบมูหรืออะไรพวกนี้สำหรับเราในปีหน้าด้วยไหมคะใช่ด้วย
อ๋อพูดถึงมูเหรอครับ
เออ
หรือเปล่า
What is a moo?
สินแสแปลว่ามูเหรอ
ก็จะมู ก็เออหมายถึงว่าก็คือแบบมีคนมาดูดวงดูอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อว่าแบบชื่อแบบนี้ดีไหมอะไรแบบนี้เหรอ
อ๋
เออ
ครับ
อ
เออเออเอออะไรแบบ
อ๋อก็ความหมายดีเนาะก็อาจจะ
ก็ ใช่ผมก็
ใช่ไหม
คือจริงๆใน part นั้นจะไม่ใช่เป็นส่วนผมน่าจะเป็นส่วนแม่ผม
เออ
แล้วก็คุณแม่จัดการให้ไปดูไปอะไรพวกนี้มา
ใช่ครับ ใช่ เป็นคนไม่ค่อยมูเท่าไหร่ครับ
เออ
อ้าวได้แดงก็มา
เออ
ยูมีเปล่า
โชว์ได้ไหมคะเทศโชว์ได้ไหมคะได้แดงได้ไหมคะ
มูมู
ยูมีเปล่า
ผมไม่มีอะไรเลยครับผมผม
เออ
ไม่ไม่ค่อยมูเท่าไหร่ครับ
อ่า
เออ อ่าโอเค
อันนี้ แล้วแล้วของเทศล่ะ มีอะไร spoil บ้างคะปี
ผมเปิดบริษัทชื่อ T Prime ครับ
เออ
อันนี้คือจะมาเป็นคู่แข่ง
เราจะมาปาดเราจะมาปาดละครเขาเหรอ
ใช่ใช่จะเป็นคู่แข่ง
คู่แข่งโดยตรงด้วยนะเนี่ย
จะแย่งแย่ง
เออ
อะไรดีไม่ไม่ต้องแย่งหรอก้
ไม่ได ไม่ได้เราเป็น partner กันเออต้องไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน เออ M Prime T Prime
ทีมเออ
ครับผมก็ก็ก็เดี๋ยวจะมีมีผลงานนะครับผมเอ่อต้นปีหน้าครับผมต้นปีหน้า
รอดู
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการ เอ่อทำงานอยู่ครับผม
มีแอบมองข้างๆว่าพูดได้หรือเปล่า
ก็ ครับ
เป็นผู้กุมความลับของกันและกัน
ถูกต้องครับ
แสดงว่าปีหน้าคือเห็นงานทั้งคู่แน่นอนแต่ว่าจะมาคู่หรือมาเดี่ยวไม่รู้
หรือไปรูปแบบไหน
ครับผมสนุกครับสนุก
ก็ต้องติดตาม
สนุกครับสนุกก็ก็ฝากติดตามเรา
ของของเทศสนุกมาก
ฝาก
อ่านี่ไงไมกี้รู้ไง
เออพี่ spoil
ฝากติดตามของไมกี้ก็จริงๆผมไม่รู้เลยผมก็ไม่อยาก
<laughs> ผมบอกแล้วผมเก็บเงียบ
เออ
ครับแต่แต่ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามเราทั้งคู่เลยครับผมแบบ support เราทั้งคู่ไป
เป็นเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เลยไหมคะเซอร์ไพรส์แฟนๆเลยไหมคะ
ด้วยกัน
งานใหม่ตอนนี้งานที่กำลังจะมา
โอ้ จริงๆถ้าจะเซอร์ไพรส์ก็ต้องเป็นเรื่อง <laughs> เป็นเป็นมุมมองของแฟนๆครับผมว่าจะเซอร์ไพรส์ไหมแต่ว่าส่วนตัวของพวกเราก็เต็มที่กับงานอยู่แล้ว
อ่าใช่ ผม
ท้าทายไหมล่ะท้าทายตัวเราเองไหม
ก็รู้สึกว่าของผมมันมีอะไรที่เป็นแบบว่ามุมใหม่เอ่อแล้วก็เป็น
อืม
เอ่อ การทำงานที่ ก็แฟนๆก็ก็อาจจะเคยเห็นมาก่อนแต่ว่าจะมีมุมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยซึ่งซึ่งก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็แล้วก็มั่นใจแล้วก็มั่นใจว่าว่าคนจะจะจะชอบครับผมจะดูแล้วแบบ
แต่ถามว่าคือพอแฟนๆรู้ปุ๊บนี่คือแบบว้าวเลยป่ะแบบว้าวแบบเซอร์ไพรส์ว้าว
หุย
ก็คิดว่าน่าจะว้าวครับคิดว่าน่าจะว้าว
ว้าวว้าวว้าวหน้าแบบไหนดีคะว้าวแบบโหว่าประกาศอก
ว้าว อันนี้ต้องต้องถามคนนี้แล้วครับผมว่าต้อง
อ่าไมกี้ยังไงคะ
ว่า
ว้าว
สมมติพอพอไมกี้
ว่าหน้าแบบไหน
อาการจะเป็นยังไง
พอไมกี้พอไมกี้รู้ปุ๊บพอรู้ปุ๊บ
อ่าถ้าสมมติถ้าสมมติไมกี้รู้ปุ๊บ
เออ
เซอร์ไพรส์ปุ๊บ
หุย
เอ้ยเออดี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 เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้
เบอร์นี้เบอร์นี้เลย ของเทศนะคะมีไหมคะมีเซอร์ไพรส์เบอร์ไหนไหมคะ
ผมก็อ่านผมก็ว้าวแบบนี้เลยครับผมก็ว้าวเบอร์นี้เลยครับ
อ่าอ่าโอเคไหนๆมางานนี้แล้วเดี๋ยวอวยพรแฟนๆหน่อยละกันอวยพรสยามพารากอนไปแล้ว
ไปพรข้างนอก
ก็
อวยพรแฟน
อวยพรแฟนๆของห้างสยามพารากอนแล้วกันครับผมก็เป็นศูนย์การค้าอันดับต้นๆของประเทศไทยครับผมก็อยากจะให้สยามพารากอนอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆครับผมแล้วก็ถ้าว่างหรือว่า แบบอยากมาเดินห้างก็อย่าลืมสยามพารากอนด้วยครับผม่ศูนย์รวมของประเทศไทยครับ
ๆนี มาเดินกันเยอะครับของกินเยอะมากๆครับผม
เออ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขั
ะ
บ
อบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ใช่